สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel วันนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮง จะให้แนวทางแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหวยเฉพาะกิจหวยฮานอยพิเศษหวยฮานอยปกติ ก็หวยฮานอย VIP นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ของเมื่อวานนะครับ เฉพาะกิจออก 53106 นะครับ ก็เด่นลูกวิ่ง 1 นะครับ ปฏิชุดรองนะครับ 13 นะครับ เป็นตัวกลับ 06 หลัก 0 ไม่มีในเด่นลูกวิ่งนะครับ พิเศษออก 75753 หลัก 5 ไม่มีในเด่นลูกวิ่งนะครับ แต่ตัดให้ ปกติออก 036 75 หลัก 3 กับหลัก 7 ไม่มีในเด่นลูกวิ่งนะครับ 7557 มา 2 รอบนะครับ ในรอบพิเศษกับปกติ VIP ออก 11701 เอาเด่นลูกวิ่ง 1 นะครับ แต่ในชุดรองออก 1 ไม่มี 17 กับ 10 นะครับ เอาของเมื่อวานเข้ามา 1 ชุดนะครับ ในรอบเฉพาะกิจ เดี๋ยววันนี้เรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2568 นะครับ แนวทางหวยฮานอยจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอยแอดให้เด่นลูกวิ่งไปที่ 981 นะครับ เด่นลูกวิ่งตามกำลังวันกับสถิติย้อนหลัง หลัก 9 หลัก 8 หลัก 1 ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นของหลัก 9 สำหรับคลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น จุดเด่นหลัก 9 ก็จะมี 90 92 93 95 97 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นหลัก 8 นะครับ ตัวเลขที่นำมาแบ่งปันนี้พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับผ่อนคลายอารมณ์ เด่นหลัก8ก็จะมี 80 82 83 85 89 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรองนะครับชุดรองหลักหนึ่ง ทางตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รองหลักหนึ่งก็จะมี 12 13 17 18 19 นะครับ เราไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ เลขในตารางวันกับสถิตินี้สามารถนำไปใช้กับแนวทางของฮานอยอย่างอื่นแอดไปให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง เลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี 981 230 นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ ไปก็จะเป็นชุด3ตัว 3ตัวให้จะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ4จุดเด่น 3ตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน ชุด3ตัวก็จะมี 089 293 783 918 นะครับ4ชุดเด่น 2ตัวเด่นตัวเจาะก็จะเป็น 89 93 83 18 นะครับ ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ